ว่าคนในโลกนี้ผู้สบายที่สุดก็แม่นพระอริยเจ้า ผู้บ่มีกิเลส ผู้บ่ถูกอารมณ์ครอบงำ นะ ผู้บ่ถูกอารมณ์ครอบงำ ผู้อยู่เหนืออารมณ์เจ้าของได้ นี่ผู้อยู่เหนือโลกเป็นจั่งซี้เด้ แต่ก่อนว่าแม่นผู้อยู่เหนือโลกเป็นแนวใด <laughs> ว่าแม่นวิเศษเหาะได้พุ้นติ เพราะว่าเพิ่นให้คำว่าโลกคืออารมณ์นะ อารมณ์เนี่ยคือโลก เฮาข้องอยู่ในอารมณ์คือข้องอยู่ในโลก เมื่อใดอยู่เหนืออารมณ์เจ้าของได้ เมื่อนั้นก็อยู่เหนือโลก ความเป็นอิสระนี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าเหนือในภาษาไทย มันอยู่เหนือคือมันบ่เข้าไปข้อง บ่จมลงไปในอารมณ์ ฉะนั้นพัฒนาไป ต่อไป ต่อไป ฝึกฝืน ก็เรียนรู้ ฝืนโดยอาการรู้จั่งสิพ้นได้ ฝืนอย่างเดียวก็บ่พ้น มีแต่ไหลไป มีแต่เมื่อยนะ การทวนกระแสนี่ เรียนรู้ อดทนเพื่อเรียนรู้ ให้มันข้ามนะ คันอดอย่างเดียวนี่ มันก็สิกลายเป็นขันแตกกันนะ ขันติกลายเป็นขันแตก อดเอา อดจั่งใดก็ที่สุดแล้วมันสิอดบ่อยู่ คันอดเอา แต่ที่เฮาอดไว้นี่เพื่อหยัง เพื่อสิเรียนรู้มันได้ บ่ไปตามมัน เรียนรู้ เห็นคุณเห็นโทษของมัน เห็นมันคักๆ ว่ามันเป็นหยังกันแน่เดี๋ยวนี้ ให้มันเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นมันให้มันเห็นว่ามันบ่เที่ยงนั่นแหละ เห็นความเกิดความดับของมันนะ พระโสดาบันคือเห็นว่ามันเกิดแล้วมันดับ สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับหมด บ่เห็นความมั่นคงในโลกเพราะสิ่งเพราะอย่าง บ่ว่ารูปบ่ว่านาม นะ นั่นล่ะคือใจของพระโสดาบันเบื้องต้นก็สิเป็นผู้บ่เดือดร้อนแล้ว บ่เดือดร้อนหลาย บ่เดือดร้อนดน บ่ทุกข์ทนทรมาน ทรมานคราวเดียว แป๊บๆ ในใจคราวเดียวนะ บ่นอนจมทุกข์ บ่นั่งจมทุกข์ บ่แช่ในอารมณ์ มีอารมณ์มากระทบก็คายออกได้ รู้จักออกจากอารมณ์ได้นะ บัดตัวนี้แล้วมันสิสามารถเป็นอยู่โดยธรรมได้นะ เป็นที่พึ่งให้แก่ตนเองได้ บ่ต้องการครูบาอาจารย์แล้วได้ บัดนี้ อยู่ผู้เดียวก็ได้นะ ต้องการครูบาอาจารย์ก็ คันมีครูบาอาจารย์ มีกัลยาณมิตรแห่งดี สังคมสงบเย็นนะ ต่อให้เป็นพระอริยเจ้าไปอยู่กับปุถุชนก็ปวดหัวคือเก่าเด้ <laughs> ปวดหัวคือเก่า มันวุ่นวาย บัดนี้คันได้คบหมู่แห่งพระอริยะนำกันก็แฮ่งสบายใจ สบายใจ